นึกถึงทอง นึกถึงห้างทองเยาวราช สี่แยกเยาวราช ถนนเทวาภิบาล จังหวัดร้อยเอ็ด ห้างทองเยาวราช จำหน่ายทอง นาค เงิน เพชร พลอย รูปพรรณต่างๆ มีแบบให้เลือกมากมายหลากหลาย จะซื้อทอง ซื้อเพชร ผ่อนทอง ผ่อนเพชร เชิญที่ห้างทองเยาวราช สี่แยกเยาวราช มีแห่งเดียว ไม่มีสาขา โทรศัพท์ 043513917 043511329 ห้างทองเยาวราช สี่แยกเยาวราช มีบริการที่จอดรถฟรี ห้องน้ำที่สะอาดร่มรื่นเย็นสบาย ด้วยสวนป่าไว้พักผ่อนหย่อนใจ มีสวนสนุกเยาวราชแลนด์สำหรับลูกหลานของท่าน และยังมีที่ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพให้บริการท่านอีกด้วย พร้อมตู้กดอัตโนมัติเทรนด์ใหม่ของทุกวัยที่เดียวเท่านั้น ทองดี ทองคุณภาพ นึกถึงห้างทองเยาวราช สี่แยกเยาวราช ของแท้ไม่มีสาขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยสวยร้อยสาย by VQ10 นะคะ
by VQ10
รับรองว่าในวันนี้นะคุณจะได้พบกับคอลลาเจนที่ทำให้คุณเนี่ยนะคะ
อือหือ
ดูเด็ก
โอ้นะคะ
ไม่ดูแก่ไม่ดูเหี่ยว ไม่ดูยาน ไม่ดูห้อย ไม่ดูคล้อยเหมือนบางคนนะคะ
โอ้ตาย ลืมไปว่าเราแต่งตึงแล้ว
ใช่ไหม
หรือเปล่านะเออ
หมายถึงหูตึงใช่ไหม
หูตึงหูตึง
วันนี้หนูเอาใจพี่เปิ้ลเป็นพิเศษเลยนะรู้ปะ
ใช่ไหม
เอาใจพี่เปิ้ลด้วยแล้วก็เอาใจคุณผู้ชมด้วยค่ะ อายุเนี่ยนะคะเป็นเพียงแค่ตัวเลข เราอาจจะอายุ 40 50 60 มันอาจจะไปเร็วมาก
ใช่
ใช่ไหมคะพี่เปิ้ล
ถูกต้องแล้วค่ะเพราะ
อายุไปเร็วมากใช่ไหมคะ
อายุไปเร็วค่ะนะคะแต่ร่างกายเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปเร็วเพราะว่านะคะเรามีสิ่งดีๆมามอบให้กับคุณผู้ชมนั่นเองเมื่อกี้ตุ๊กบอกว่านะคะพูดถึงคอลลาเจนคอลลาเจนมีความสำคัญกับร่างกายมากเลยทีเดียวถ้าเราขาดคอลลาเจนปุ๊บเห็นได้ชัด
เออ ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เหี่ยวย่นตีนกาขึ้น
ตีนกามา
ร่องน้ำหมากลึกไม่ใช่พี่ยังตึงอยู่แหมไม่ใช่แค่หูตึงอย่างเดียวคุณผู้ชมค่ะแต่ว่านอกเหนือจากนี้แล้วนะคะผิวของเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนเกราะป้องกันเวลาเราออกไปข้างนอกเราก็ต้องเจอแดดใช่ไหมเจอมลภาวะใช่ไหมไอ้นี่แหละนะคะก็เป็นสิ่งที่ทำให้ของผิวของเราเนี่ยเหี่ยวแห้งกร้านได้
ใช่ไหม ใช่ คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าคอลลาเจนเนี่ยจำเป็นต่อร่างกายของเรามาก
ใช่
ไม่ใช่เฉพาะแค่ผิวหนังนะคะต้องบอกว่าตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเนี่ยเส้นผมเส้นขนหรือว่าทุกอย่างในร่างกายของเราเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยเปรียบเสมือนกาวที่คอยเชื่อมโยงเอาไว้โดยเฉพาะตามข้อต่อกระดูกถ้าเกิดว่าไม่มีคอลลาเจนผมหลุดผมร่วงกระดูกปัดไอ้เขาเรียกว่าหักดังกรอกแกรกนะคะ
โอ้โห หัก อย่างเงี้ย
ฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าคอลลาเจนเป็นสิ่งที่จำเป็นมากช่วยหล่อเลี้ยงน้ำระหว่างข้อต่อระหว่างกระดูกในร่างกายด้วยดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราขาดคอลลาเจน
โอ้โหนี่ก๊อกเลย ค่ะ จ้ะ
แน่นอนที่สุดมันยิ่งกว่าความเหี่ยวความแก่มันจะบอกเลยว่าความชราเนี่ยมาเยือนแน่นอนแล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมไม่อยากให้พลาดค่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านของสุขภาพที่จะมาพูดถึงความสำคัญของคอลลาเจนเพราะว่าเราสองคนเนี่ยนะคะอธิบายไปคุณผู้ชมก็อาจจะไม่เห็นภาพว่าคอลลาเจนมันจำเป็นอย่างไร
อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ นั่นน่ะสิ อือหือ
อย่ารอช้า
ค่ะ
เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับคุณแหม่มอมราค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดี
โอ
คุณแหม่มค่
ค่ะ
้
ะ
สวัสดีค่ะ
มีหน้าล่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวพรรณนี่ถึงได้แบบว่าดูเด็กเนาะ
เด็กมาก
เด็กกว่าพี่เปิ้ลอีกอะ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็เขามีเคล็ดลับดีๆ มีคอลลาเจนดีๆนะคะ อันนี้ต้องมาสอบถามคุณแหม่มก่อนนะคะว่าคุณแหม่มเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราสามารถดูแลผิวพรรณให้สวยกระจ่างใสแล้วก็ไร้ริ้วรอย
อือหือ ค่ะ อือหือ
ค่ะก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันนะคะ กระแสในเรื่องของผู้หญิงเราเนี่ยหนีไม่พ้นเพราะว่าจะกังวลในเรื่องของริ้วรอยริ้วรอยอะค่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าริ้วรอยเนี่ยเกิดจากอะไรบางทีนะคะ
ค่ะ
มันเกิดตามบริเวณเนี้ยสังเกตไหมคะ จะมีตามหางตาอันเนี้ยเขาเรียกว่าริ้วรอยเกี่ยวกับการแสดงอารมณ์นะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยริ้วรอยต่างๆประมาณนี้นะคะ คือเขาจะนิยมกับคำว่าฟิลเลอร์แล้วก็โบ
เอาไป
ใช่
ท็อก
ฉีดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เติมเต็มใช่ไหมฟิลเลอร์บางคนก็ฉีดคอลลาเจนนะ
อืม
อ่า
ใช่ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าการที่ฉีดฟิลเลอร์หรือว่าโบท็อกเข้าร่างกายเราอะนะคะ มันจะฉีดเข้าไปปุ๊บเห็นผลชัดเจนเลยทันทีเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ 1 เดือนเนี่ยเราจะริ้วรอยต่างๆจะไม่มีแล้ว
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าในอนาคตอะค่ะเราไม่มีการเติมเต็มตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
นะคะโบท็อกที่ปกติมันยกกระชับใช่ไหมคะพอมันคลายปุ๊บมันก็จะทำให้หน้าเรายิ่งหย่อนตาม
ค่ะ
เออ
แรงโน้มถ่วงของโลกเราค่ะ
อืม อ๋อนะคะเออแล้วทำไมคนเราอายุมากขึ้นผิวถึงไม่เต่งตึงล่ะคะ
ค่ะ เออ
ตรงนี้เนาะมันเป็นปัจจัยทางธรรมชาติอะค่ะคุณตุ๊กกับคุณเปิ้ลเพราะว่าต้องบอกแบบนี้ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ25
ค่ะ
ปีขึ้นไป
คอลลาเจนเราถูก
คอลลาเจน
แต่เออ
ทำลาย
ใช่คอลลาเจนเราเนี่ยจะถูกทำลาย
ค่ะ
คอลลาเจนเราอะนะคะจะเป็นตัวเหมือนกับเป็นเกลียวพันพันพันกันแล้วเขาเนี่ยจะไปยกผิวเราจะมีมากเนี่ยตามบริเวณผิวหนังแต่มันไม่ได้มีแค่ในผิวหนังเท่านั้น
ค่ะ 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 ใช่
อืม
เขายังมีตามผมค่ะ
ใช
ข้อต่อ
่ ใช
กระ
่
อืม
ดูกเพราะว่าถ้าเป็นภาษากรีกโบราณเนี่ยเขาจะเรียกคอลลาเจนว่าเป็นกาว
ค่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
กาวแห่งชีวิต
แต่ก็เข้าใจว่าเป็นกาว
กาวไว้คอยต่อ
ถ้าไม่มีคอลลาเจนเท่ากับว่าเราเนี่ยร่างต้องพังอ่ะประกอบร่างไม่ได้อ่ะร่างจะเหี่ยวต้องใช้คำนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม แรงเลย
ใช่ค่ะแล้วก็พอเราอายุมากขึ้นอย่างที่แจ้งไปนะคะคอลลาเจนเนี่ยจะผลิตลดลง
เออ ค่ะ
ค่ะ
ยิ่งอายุมากขึ้นมากขึ้นนะคะประมาณ 1.5% ต่อปีเนี่ยคอลลาเจนจะเริ่มเสื่อมลง
แพทย์ผิวหนังเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยให้กินคอลลาเจนมันสามารถที่จะเติมเต็มจากภายในแล้วทำให้เนื้อเนี่ยมันที่มันเป็นหลุมๆมันฟูขึ้นมาได้อันนี้จริงไหมคะแหม่ม
อืม ฟูขึ้นอ๋อ
จริงค่ะเพราะว่าคอลลาเจนเนาะร่างกายเราสร้างขึ้นมาได้เอง
ค่ะ
ค่ะ
การที่เราทาเข้าไปเหมือนมันเป็นคอลลาเจนที่ไม่ใช่ร่างกายเราสังเคราะห์ขึ้นมาได้เอง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่การที่เราทานนะคะวิธีการทานเนี่ยทานเข้าไปปุ๊บเขาจะไปส่งเสริมให้ร่างกายเราบางส่วนเนี่ยผลิตคอลลาเจนขึ้นมาได้เองเช่นกันประกอบกับคอลลาเจนตัวที่เราทานเข้าไปด้วยแต่ว่าต้องเลือกนะคะเพราะว่าคอลลาเจนในท้องตลาดเนี่ยมีหลายแบบมากเลย
เออ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คอลลาเจน
แล้วจะเลือกได้ยังไงอ่ะมันก็มีไอ้นี่ก็คอลลาเจน10,000
เรื่องอะนั่นน่ะสิ
มิลลิกรัม2,000 มิลลิกรัม20,000โอ้โหเราจะมีวิธีการเลือกยังไงและอะไรคือจะการันตีว่า
เยอะนะ
V.Q 10 เนี่ยเป็นคอลลาเจนที่ดี
อืม
สมควรที่จะต้องเลือกเข้าใส่ท้องของเรา
เลือกยากอยู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีวิธีบอกให้นะคะคอลลาเจนเนี่ยทั่วๆไปบางคนทานแล้วอ้วนก็มี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บางคนทานแล้วเอ๊ะทำไมไม่เห็นผลก็มีต้อง
อืม
ค่ะ
บอกว่าบางทีคอลลาเจนจะสกัดนะคะจากสัตว์บกสัตว์ทะเลนะคะมีทั้งน้ำจืดน้ำ
เออ
ค่ะ
เค็มด้วย
โอ้มีหลากหลายที่ใช่ไหมคะ
แต่ไม่เอาจากกระดูกวัวกระดูกควายอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ
อืม
ใช่เราก็ต้องเลือกคอลลาเจนที่เขามีมาตรฐานการผลิตที่ค่อนข้างจะชัดเจนยิ่งคอลลาเจนที่
ค่ะ
โครงสร้างเขาอะค่ะคล้ายกับผิวของมนุษย์ที่สุดเนี่ยจะเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเล
อื
อื
ยิ่งเป็น
ม
ม
ปลาทะเลน้ำลึกหรือว่าทะเลสาบอย่างเงี้ยค่ะก็จะดี
ค่ะ
ค่ะ
มากๆเลย
แล้วได้ข่าวว่าตัวนี้นี่มีใบการันตีเหรอคะ ใช่ไหมคะเห็นบอกว่าเป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดเลยแล้วก็ไม่ได้มาจากแบบว่าไก่กาอาราเล่นะ
อืม
มาจากที่ไหนเอ่ย
ตัว V.Q 10 นะคะต้องบอกว่าตัวคอลลาเจนของเราเนี่ยเป็นคอลลาเจนที่ได้รับนะคะการรับรองจากประเทศอเมริกาใต้
อ๋อเหรอ
โอ้เหรอ
ได้รับนี่
อุ๊ยอเมริกาใต้เขารับรองคนยากมากเลยนะพูดถึงอ่ะ
อุ๊ยมาไกลเลยนะ
ใช่ค่ะคือการที่ได้รับอันนี้เราได้รับในเรื่องของคอลลาเจนที่สำคัญนะคะคุณตุ๊กกับคุณเปิ้ลคือคอลลาเจนใน V.Q 10 นะคะเป็นคอลลาเจนที่ได้จากปลาสายพันธุ์ทิลาเปีย โครงสร้างของปลาสายพันธุ์นี้นะคะเขาถูกเลี้ยงดูมาในแหล่งเพาะเลี้ยงที่ค่อนข้างจะได้มาตรฐาน
ค่ะ อ๋
ค่ะ
แหล่งน้ำที่บริสุทธิ์
อ
อืม
พอแหล่งน้ำบริสุทธิ์ปุ๊บปลาค่ะเขาจะสร้างคอลลาเจนได้เต็มที่และเป็นคอล
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ลาเจนที่ดีแล้วมีประโยชน์ที่สำคัญนะคะเ
ค่ะ
ค่ะ
ป็นคอลลาเจนที่ลักษณะเป็นเกลียวคล้ายกับผิวหนังมนุษย์
เออ
อ๋องั้นก็แสดงว่า V.Q 10 ก็เอามา
นี่ไง ถูกต้อง
คอลลาเจนตรงนั้นมาแล้วพอเรากินไปปุ๊บนี่แหละร่างกายของเราก็จะเติมเต็มคอลลาเจน
ไม่ใช่คอลลาเจนธรรมดาไก่กาละเล่นนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่นี่เป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดแล้วก็ได้รับการรับประกันจากอเมริกาใต้เลย
อืม ค่ะค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกคะ
ค่ะในส่วนของตัว V.Q 10 นะคะคอลลาเจนบอกว่าดีแล้วนะคะอีกแบบหนึ่งก็คือเรายังสกัดมาในรูปแบบของตัวเปปไทด์
อ่า อ๋อเปปไทด์นี่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
เอ๊ะทานอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าคอลลาเจนทั่วๆไปถ้าลองสังเกตนะคะทำไมเวลาที่ทานเข้าไปเนี่ยหลายๆท่านทานเข้าไป
ไม่เห็นผล
อืม
ใช่จะไม่เห็นผลเพราะว่า
กินจนอ้วนแล้วอ่ะเพราะว่าบางตัวใส่แป้งไง
ค่ะ
เออ
อีกกรณีหนึ่งก็คือบางทีเนี่ยโมเลกุลเขายังใหญ่อยู่
ค่ะ
ค่ะ
ตัวคอลลาเจนนะคะเขาเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยโมเลกุลใหญ่ร่างกายเรายังต้องย่อยเขาเวลาที่
เออ สมมุติว่าเป็นโมเลกุลก็จะประมาณนี้ก็
อืม
อ่า
ดูซึมลำบาก
ใหญ่เกินนั่นน่ะ
ให้นึกถึงเหรียญ10อะ
เอาเหรียญ 10
เอาเนาะ
เหรียญ 10
เหรียญ10 เหรียญ10อ่ะ
ลงไปอีกลงไปอีก
แต่พอว่าเรามาสกัดในรูปแบบของตัวเปปไทด์เนี่ยเราทำให้เขาเล็กลงให้อยู่ในรูปแบบของเหรียญบาทอะค่ะ
อ่า อ๋อ
อ๋อ มันก็จะได้ดูดซึมได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น
เร็วกว่าก็นี่ก็เลยเป็นข้อดีของ V.Q 10
อือหืออืม
ใช่ค่ะ
นี่แหละมัน import เข้ามามันแบบว่ามีการรับประกันนะจากอเมริกาใต้นะไม่ใช่มาแถวแถวไก่กาเอเชียแถวนี้นะ
ใช่ไหม อือหือ อุ้ยตายอะไรอย่างเงี้ยโปรโมชั่นวันนี้จะยังไงล่ะพี่ตุ๊ก
พี่ อ๋อโปรโมชั่นวันนี้ก็ต้องลดสิคะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะ100สายแรกบอกก่อนนะคะวันนี้ขอมาโดยเฉพาะเลยนี่คุณแหม่มนี่นั่งแบบว่านี่เลยนะโอ้ยทำไมแบบว่าให้โปรโมชั่นกันขนาดนี้
จ้ะ นั่นนั่นอืม ค่ะ
100สายแรกที่โทรมาทันนะคะภายในเวลา25นาทีของรายการเราจบนะคะจะได้ไปเลยสำหรับโปรโมชั่นนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ V.Q 10 ปกติ1กล่อง
นี่ ค่ะ
ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทแต่วันนี้ แถมอีกหนึ่งไม่พอ
ว้าว
แถมอีกหนึ่งกล่องไปเลยนะคะแถม 1กล่องใหญ่แล้วก็1กล่องเล็กด้วยนะคะ
โอ้นี่จัดเต็มเลยเนี่ย
แต่คุณจ่ายแค่เพียง 2,700 บาท เพราะฉะนั้นรีบโทรนะคะที่ 1577 หรือว่า 022903999 จัดส่งฟรีทั่วประเทศที่สำคัญ บางคนคิดว่าเบอร์ 1577 เนี่ยเป็นเบอร์แบบ 9 บาท 10 บาทไม่ใช่นะคะ ราคาค่าโทรปกติ 3 บาททั่วไป
เอานะ
จัดส่งให้ฟรีจองสิทธิ์ก็ได้นะคะแล้วถ้าเกิดคิดเป็นมูลค่านะคะ
ค่ะ
3 กล่องนี้เนี่ยปกติแล้ว 6,300 นะพี่
โอ้ยที่ลงมาเยอะเลยนะ
แต่วันนี้เท่ากับว่าคุณจ่ายแค่เพียง 2,700 แต่คุณได้ไป 3 กล่องนี้เลย
อือหือ
รีบนะคะ 1577 แล้วก็ 022903999 ค่ะ เดี๋ยวอยากจะรู้ไหมคะ
จ๊ะ
นอกจากสิ่งที่คุณแหม่มผู้เชี่ยวชาญของเราบอกแล้วเนี่ย VQ10 เนี่ยยังมีสารสกัดที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็โดดเด่นมากๆ มากที่สุดในจำนวนคอลลาเจนที่ว่ามาเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ VQ10 ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณแล้วก็เน้นเรื่องของความเรียบตึงของผิวค่ะ ที่สำคัญคือสามารถที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ลบเลือนริ้วรอยนะคะ และสารสำคัญที่เป็นส่วนประกอบหลักมีอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะสำหรับตัวแรกนะคะ นั่นก็คือ Marine Collagen Peptide ค่ะ ตัวนี้นะคะถือว่าเป็นการเพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกาย เพิ่มความชุ่มชื้นและก็ความยืดหยุ่นให้กับผิว แถมยังสามารถชดเชยคอลลาเจนที่ถูกทำลายจากเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆ ได้ด้วยค่ะ ตัวต่อมานะคะนั่นก็คือ Ascorbic Acid ค่ะ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าเปรียบเสมือนนะคะ การช่วยให้กับร่างกายได้ผลิต แล้วก็ยังรักษานะคะระดับของสารคอลลาเจนในร่างกาย ซึ่งเป็นโปรตีนที่สำคัญในการสร้างกระดูกและก็ฟัน แล้วก็เส้นเอ็นรวมไปถึงผิวหนังค่ะ ที่กระจายอยู่ทั่วไปในโครงสร้างนะคะ ตัวต่อมาค่ะ นั่นก็คือ Coenzyme Q10 นะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ถือว่าเป็นตัวที่มีคุณสมบัติเด่นค่ะ เพราะสามารถที่จะเป็นตัวต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ยังสามารถชะลอความแก่ของเราได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะสร้างพลังงานให้กับผิว เพื่อให้มีการแบ่งเซลล์ เพื่อทำให้ริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันดูลดเลือนแล้วก็จางหายไปค่ะสำหรับตัวของวิตามินอ e ค่ะคุณผู้ชมคะตัวนี้เนี่ยทำให้มีการผลัดผิวหนังขึ้นมาใหม่ค่ะ และก็ยังช่วยเพิ่มการทำงานของอินซูลินด้วยนะคะ ถือได้ว่าส่วนต่างๆ ทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นประโยชน์มากๆนะคะ ในผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า VQ10 ค่ะ นั่นก็คือสามารถที่ทำให้ผิวพรรณของเราเต่งตึงกระชับ ลดเลือนริ้วรอย เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว แล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะ ในเรื่องของริ้วรอย มีปัญหาเรื่องผิวพรรณไม่เรียบตึงหย่อนคล้อย และผู้ที่มีปัญหาผิวแห้งค่ะ